สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนานจาก Socialcam วันนี้นุกก็กลับมาพร้อมกับเพลงหนึ่งเพลง ซึ่งเป็นเพลงเก่า เป็นเพลงความหวานของลุลาค่ะ เพลงนี้ก็นอกจากจะเลิกฮิตกันไปแล้วก็ นุกก็ไปขุดคุยเพลงเก่าๆมาฟังอะเนาะ ก็เป็นคนชอบฟังเพลงเก่าๆ วันนี้นุกก็จะมาร้องเพลงความหวานให้ฟังค่ะ แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงใด ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนเดียวเพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมารักกันทีได้ไหม เติมความหวานให้ใจฉันที ค่ะ จบแล้ว <laughs> ร้องแค่นี้พอ ขี้เกียจร้อง <laughs> ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก คือร้อนมาก เพื่อนๆก็อย่าทานของเย็นมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะช็อก ว่าได้ข่าวออกมาด้วยค่ะว่ามีคนกินน้ำแข็ง กินไอศครีมแล้วช็อกตาย ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวดำก่อนสงกรานต์นะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย